สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กมีบรรยากาศนะคะ งานอบรมฟรีของผลิตภัณฑ์เชฟวี่และ3บวกนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำสีนะคะ hair touch ของอาจารย์พี่บีบีเมและพี่ฝ้ายนะคะ อาจารย์ดังในตอตอเลยค่ะ ในงานนะคะมีอาจารย์นะคะเก่งๆเยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ลดราคาเยอะมาก อันนี้นะคะเป็นงานสอนที่ขอนแก่นโฮเทลนะคะ งาน hair touch วันนี้นะคะจะทำให้ปลายผมเป็นสีออกม่วงๆชมพูชมพูนะคะ นี่งาน hair touch ของอบีบีเมกันนะคะกับอฝ้ายนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ในงานนะคะ การดัดดิจิตอลนะคะ ของอาจารย์น้ำหวานนะคะ ผมเคมีซ้ำซ้อนนะคะ คือแห้งเสียมากเลยค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ของ3บวกนะคะ สามารถเอาผมลูกค้าท่านนี้อยู่ได้เลยค่ะ และยังมีเทคนิคการยืดยดโคนแบบธรรมชาติด้วยนะคะ นี่นะคะหลังจากเอาแกนออกก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ3บวกเชฟวี่กลิ่นหอมไม่เหม็นนะคะ และที่สำคัญสามารถยืดดัดผมเสียได้ด้วยค่ะ นี่คือเทคนิคการยืดโคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถทักข้อความมาสอบถามกิ๊กได้นะคะ หรือถ้ามีงานอบรมฟรีแบบนี้ที่ไหนอีก เดี๋ยวกิ๊กจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มนะคะ ลอนตัว S นะคะ ผมเสียนะคะ เสร็จแล้วได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย วันนี้นะคะกิ๊กก็มีโอกาสนะคะ ได้มาช่วยงานอน้ำหวานนะคะ เป็นลูกมือนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากเรียนตัวต่อตัวนะคะ กิ๊กก็เปิดรับสอนนะคะ เป็นงานสอนตัวต่อตัวนะคะ 1 วันได้นางแบบ1ท่านนะคะ การสอนนะคะจะสอนอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ และมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ครบ 5,000 บาทสอนฟรีนะคะ การสอนแบบฟรีนะคะ จะเป็นการสอนแบบกลุ่มนะคะ 10 คนขึ้นไปค่ะ สอนที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ